สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงปู่ชูวัดนาคปรกเป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อเงินจังหวัดกรุงเทพมหานครนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตแรกนะครับจุดสังเกตด้านหน้าเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านในนะจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดมุมฝั่งขวาด้านในนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้เนี่ยผมตะแคงให้ดูนะครับผมจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงฐานองค์พระนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะจะเป็นหมุดนะครับลึกลงไปลักษณะแบบนี้แล้วเส้นลวดฐานเนี่ยจะยกสูงขึ้นมานะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงฐานองค์พระมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นหมุดนะครับผมลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วเส้นลวดฐานเนี่ยเห็นไหมครับตรงหมุดเนี่ยเขาจะยกสูงขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันบริเวณนะครับผมตรงพื้นแขนนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาหลายเส้นนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นแขนนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีนึงนะครับผมหลายเส้นคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมจะต้องเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดสระอุนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดสระอุบริเวณตรงนี้บริเวณตรงเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแนวเฉียงนะครับผมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวเฉียงลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นกระหนกนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะตรงพื้นเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะด้านใต้เนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมคมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับผมรูเจาะมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับจะมีรอยเนินๆเล็กน้อยนะครับถ้าเหรียญสวยๆนะแล้วบริเวณตรงเส้นลวดตะแกรงเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับเส้นลวดกระหนกนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมเห็นไหมพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้เส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยเขาจะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญไม่มากนะครับผมเส้นลวดกระหนกเนี่ยก็จะคมลักษณะแบบนี้เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางเลยนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องเนี่ยส่งรูปพระมาทางไลน์เนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระบริเวณตรงใบหน้าองค์พระนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระนะเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะบริเวณนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณด้านหลังเนี่ยจะเบลอลักษณะแบบนี้นะครับผมเบลอลักษณะเป็นรูปตัวองค์พระนะครับผมจะเรียบเบลอลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมมีจุดเดียวที่ผมดูนะบริเวณตรงพื้นเนี่ยตรงกลางนะครับผมจะเบลอลักษณะแบบนี้นะจะเบลอเป็นรูปองค์พระนะครับผมแล้วบริเวณตรงขอบบริเวณตรงนี้ที่เป็นวงเนี่ยก็จะเป็นขอบวงที่บริเวณด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเส้นลวดคมนะแต่ด้านหลังเนี่ยจะเบลอลักษณะแบบนี้นะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยผมจะดูแค่ตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตสำคัญสำหรับผมนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกัน พื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างนะครับผมฝั่งซ้ายลักษณะเห็นไหมครับพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนเห็นไหมครับพื้นเนี่ยจะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับผมบริเวณพื้นด้านบนตรงกลางบริเวณตรงนี้นั้นมีทั้งรอยจานและไม่มีรอยจานนะครับผมแต่ไม่มีผลต่อราคานะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันนะครับผมบริเวณตรงข้างเลื่อยนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับผมมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมลักษณะข้างเลื่อยเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับผมตรงมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะลักษณะนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะเนี่ยคล้ายๆขั้นบันไดนะครับผมการเลื่อยลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญมุมล่างนะครับผม จดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะด้านบนนะครับผมมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้จดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมลักษณะนะครับผมด้านข้างเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่าถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางไลน์เนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญมุมล่างตรงกลางแล้วนะครับอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ